I've gotta do, so I'm not crying.
เอาแล้วผมก็กราบสวัสดีกันด้วยนะวันนี้เวฟนาผมในเกม Play Together ว้าว จะต้องสะบัดหน้าจอทุกครั้งไม่รู้เป็นอะไร <laughs> นะครับผมเนื่องจากว่านะผมวันนี้นะผมที่มาของวันนี้แล้วก็คลิปนี้ผมเนื่องจากว่าวันที่ 30 สิงหาคม 2564ครับผมได้มีการอัปเดตอีกครั้งของเกม Play Together นะผมก็มีการเพิ่มอะไรขึ้นมาหลายอย่างครับผมแต่ที่ผมจะมาพูดในคลิปนี้ก็คือ นี่ตรงนี้เลยนะผมก็คืออ่านว่าอะไรอ่ะนองเลอ นองเดี๋ยวนะนอนเนนใช่ไหมไม่ใช่นอนเนนนั่นมันนออะไรนะ <laughs> นองเลอทงนองเลอลงอะไรไม่รู้นะผมช่างมันนะผมโอเคเอาเป็นว่ามันมากับอัปเดตใหม่ผมคือการดูแลต้นไม้ทุกคนลองกดไปดูนะครับผมนี่มันก็จะบอกว่าแนะนำครับผมชื่อว่า ฉันชื่อว่าชองเลอลงน่าจะใช่นะครับผมผมน่าจะอ่านถูกนะครับผมอันนั้นน่าจะเป็นชอกระเทยนะครับผมโอเคเอาว่ากดไปนะผมชื่อเพื่อนคนนี้ชื่อว่ามาทิดาอะไรอย่างนั้นนะผมว่าไปไม่มีอะไรครับผมก็คือว่ามันจะมาขายสิ่งที่เรียกว่ากระถางต้นไม้ครับผมนี่ทุกคนกระถางต้นไม้สามารถปลูกพืชได้แล้วกดไปแล้วก็สามารถลองปลูกพืชดูสิแล้วก็สามารถเก็บเกี่ยวพืชได้ถ้ามันโตจะได้รางวัลด้วยล่ะ ก็กดตรวจสอบไปดูครับผมว่ามีอะไรนะครับผมมันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วเรากดซื้อกระถางไป มันก็จะเป็นแบบนี้ครับผมก็มี3แบบให้เราเลือกนะผมผมจะมาซื้อทั้งหมด3กระถางเลยนะครับผมโอเคมาจัดมา1สวยจัดมา2สวยจัดมา3สวยโอเคตอนนี้ผมขอบอกก่อนนะผมว่าให้ทุกคนซื้อมาแค่3กระถางก่อนนะผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมนะทำไมต้องซื้อแค่3กระถางนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ซื้อมาเสร็จแล้วนะผมให้เราเดินกลับมาที่บ้านนะผมแล้วก็มาทำการ แก้ไขบ้านนะผมเพราะว่ากระถางต้นไม้นี่เป็น เฟอร์นิเจอร์นะผมให้เรากดวางไปแบบนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะวางมาทั้งหมด3อันแล้วกันนะครับผมเพื่อที่ว่าเราจะได้มาลองดูกันนะว่ามันคืออะไรนะครับผมโอเคมาจัดมานะผมก็จะได้กระถางมา3ต้นแบบนี้นะผมแล้วก็ให้มันจะคือพอเดินไปใกล้อ่ะมันจะขึ้นต้นกล้าให้เรากดแบบนี้ครับผมแล้วเราก็กดไปนะผมจะกดสีแดงแล้วกันนะครับผมโอเคต้นสีแดง มันก็จะบอกสอนว่าสามารถปลูกพืชได้นะครับผม อันนี้ไอ้ต้นแรกนี่10 บาทอะไรอย่างนี้นะผมก็คือเสียตังค์เพื่อปลูกพืชแล้วก็ต้องรอเวลาเหมือนกัน โอเค คือเข้าครั้งแรกนะผมเราจะได้รับของขวัญนะผมคือมันให้มานะผมคือจะบอกว่าระบบการไอเนี่ยระบบการปลูกพวกเนี้ยมันจะเหมือนกับการดูแลสัตว์เลี้ยงเป๊ะๆเลยนะครับทุกคนเนี่ยเห็นปะเหมือนกันเดะเลยนะครับผมจะมีบอกว่าได้อะไรแล้วก็เวลาในการเลี้ยงดูเท่าไหร่ครับผมไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันมาเดี๋ยวผมจะลองปลูกให้ดูนะผมผมจะลองปลูกอันนี้ไปเลย1ต้น ใช้เวลา1วันสุดยอดมากๆมันก็จะขึ้นบอกว่าเรากระถางที่ดูแลอยู่คือ 1/3 นะครับผมดูใหม่ทุกคนดูใหม่ดีๆนะตรงที่ผมปลูกเสร็จนะผมผมจะมาอีกทีหนึ่งนะดอกกุหลาบนะผม70 บาท12 ชั่วโมงดูนะ มันก็จะบอกว่าเนี่ยกระถางที่อยู่ระหว่างดูแลคือ 2/3 เห็นไหมทุกคนเผื่อไม่เห็นเอาอีกรอบเฮ้ยนะครับผมจัดมาเฮ้ยเดี๋ยวผมอยากรู้อ่ะอ๋อเฮ้ยไออันนี้50เพชรเอ้ยป้า50 บาทได้1เพชรอันนี้30 บาทได้70เพชรโอ้น่าสนใจน่าสนใจครับผมดีดีดี จัดอันนี้ไปนะผม ปลูกไปเลยนะครับผมปึ๊บ นี่เห็นป่ะมันจะขึ้นว่า 3/3 แล้วนะครับผม นี่แหละครับผมที่ผมบอกว่าให้ซื้อมาแค่3กระถางนะครับผมคือถ้าเกิดเราซื้อมาอีกกระถางหนึ่งอะแล้ววางไปใช่ไหมมันจะไม่สามารถปลูกได้แล้วครับผมคือมันจะสามารถใช้คำว่าอะไรอะระหว่างปลูกพวกเนี้ยคือปลูกได้ ยังไงดีใช้คำว่าไงดีวะ ปลูกได้แค่ครั้งละ3ต้นเท่านั้นใช้คำนี้แล้วกันครับผมง่ายดีคือ ต้องบอกอย่างนี้นะผมว่าวันนี้นะผมวันที่30 สิงหาคม 2564นะผมวันที่ผมอัดคลิปนะผมคือปลูกได้แค่3ต้นเท่านั้น3กระถางเท่านั้นครับผมคือถ้ามีอีกกระถางหนึ่งมามันจะไม่ให้ปลูกแล้วนะครับผมบอกเอาไว้ก่อนเลยนะผมแต่ว่า หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าเกมมีอัปเดตให้ปลูกเพิ่ม ก็ดีนะผมก็ต้องคอยดูกันไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้นะผมพูดมาซะยาวเชียวนะผมตอนนี้ผมปลูกเสร็จเรียบร้อย3ต้นแล้วนะครับผมก็ดูโฆษณาเพื่อลดชั่วโมงได้ด้วยเหรอ <laughs> ดีจังเลยแต่ว่ามันนานมากเลยเนี่ยโอ้โหเงินแค่ไม่กี่บาทแต่นานมากๆเลยโอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมเมื่อตอนที่มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันแบบโตเรียบร้อยแล้วมันจะเป็นยังไงครับผมเดี๋ยวมาดูกันอีกวันหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็สามารถให้เพื่อนมาช่วยรดน้ำดอกไม้เพื่อลดการเติบโตได้ถึง2ชั่วโมง สุดยอดเลย โอเคครับผมหลังจากเวลาผ่านไปนะผมทำให้ต้นไม้เติบโตอย่างสวยงามนะผมก็อันนี้นะผม คือต้นไม้นะผมที่เติบโตเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผมเมื่อเราเดินเข้าไปใกล้มันก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกเหมือนกับสัตว์เลี้ยงเลยนะผมแล้วก็ให้เรากดรับรางวัลได้เลยครับผมก็คือ กระตังนั่นเองนะผมก็จะบอกว่าเก็บเกี่ยวดอกอะไรนะผมแล้วก็ขึ้นตังมานะผมและอันนี้ก็เป็นเพชรของเรานั่นเอง ว้าวสวยงามโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมว่าแต่ละต้นมันใช้อะไรเท่าไหร่นะผมอันนี้คือเมล็ดพืชไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือดอกลิลลี่นะผมใช้เงินลงทุน10บาทได้รางวัล30บาทนะผมอันนี้คือดอกไฮเดรนยอเอียเยีย ไฮเดรนเยียนะครับผมก็คือใช้เงินลงทุน20บาทได้กำไร50บาทเอ้ยได้รางวัล50บาทนะครับผมแล้วก็ดอกกุหลาบลงทุน30ได้70บาทนะผมแล้วก็ที่ดีที่สุดนะผมแล้วผมขอแนะนำนะ บอกเลยนะผมคือขอแนะนำอันนี้นะผมเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยคือมันก็ได้ตังค์นะมันก็กำไรอะแต่ว่ามัน ทุกคนดูชั่วโมงดิคือมันนานไม่คุ้มนะผมคิดว่าไปตกปลาเอาทำ quest เอาน่าจะได้ง่ายกว่านะผมเงินแค่70บาทนะผมเราน่าจะมาทำเพชรนะผมเพราะว่าเพชรมันหาตกปลาไม่ได้นะครับผมทานตะวันจิ๋วนะผมลงทุนที่50บาทได้รางวัล1เพชรกับใช้เวลา1วันก็คือ24ชั่วโมง ผมว่าผมแนะนำอันนี้มากสุดแล้ว
โอเค
สวยงามเฮ้ยเพราะผมแนะนำอันนี้มากสุดแล้วนะครับผมจัดไป ปลูกให้ดูอีกสักทีหนึ่งนะครับผมโอเค โอเคผมก็อย่าลืมนะผมปลูกได้แค่3ต้นเท่านั้นครับผมนะตอนนี้นะผมเกมให้ปลูกได้แค่3ต้นเท่านั้นนะผมถ้ามีกระถางที่4ขึ้นมาจะไม่สามารถปลูกได้นะครับผม โอเคผมงั้นคลิปนี้ก็ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะผมเนื่องจากว่ามีอัปเดตการปลูกต้นไม้เพิ่มเข้ามานะผมก็เลยเอามา พูดเอามาแนะนำกันนะครับผมก็เป็นวิธีหาเงินหาเพชรแบบใหม่นะครับผมที่ก็ได้กำไรอยู่นะแต่ก็ เยอะน้อยก็ไปคิดกันเอาเองแล้วกันนะครับผม <laughs> โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็มีอะไรอยากสอบถามนะครับผม สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you.